ถ้า ดาบวิญ ดาบวิญญาณราชัน ดาบวิญญาณราชัน ไม่เลวของวิเศษระดับสูง นาย นางช่างมีร่างกายที่เย้ายวนยิ่งนัก เกรงว่าถ้าเป็นคนทั่วไปคงจะหลงเสน่ห์นางไปแล้ว เจ้าเองงั้นหรือที่พูดว่ายาของข้ามีคุณภาพต่ำน่ะ ยานั่นมีเพียง มีประสิทธิภาพเพียงสี่ในสิบส่วน โอ้ เมื่อเจ้ากล้า กล่าวหายาของข้าเช่นนั้น งั้นเจ้าลองพิสูจน์สิ ถ้าเจ้าไม่มีคำอธิบายที่ดีพอ ข้าเกรงว่าเจ้าจะออกจาก ตำหนักของข้าไม่ได้แล้ว ท่านหญิงโปรดระงับอารมณ์ นักปรุงยาขั้นสองเช่นท่าน ไม่เห็นต้องไปสนใจคำพูดของคนไม่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเช่น นี้หุบปากซะ ข้าจะโยนเจ้าออกไปถ้าเจ้ายังไม่หุบปาก เจ้าโง่นี่ดันมาคุยโม้โอ้อวดต่อหน้านักปรุงยาขั้นสองซะได้ ข้าช่วยอะไร มันไม่ได้อีกแล้ว ขอข้าขออภัย ก่อนอื่นข้าต้องขอบคุณผู้ผู้อาวุโสชินที่ปกป้องคนไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเช่นข้า แต่ข้าก็ยังขอยืนยันคำเดิม เจ้าเด็กเหลือขอ เช่นเจ้าเหตุใดจึงมั่นใจถึงเพียงนี้ วันนี้ข้าอยากเห็นจริงๆว่าเจ้าจะพิสูจน์พิสูจน์เช่นไร แม้ยาบำรุงกายาจะเป็นยาขั้นหนึ่ง แต่การปรุง มันต้องใช้สมุนไพรวิญญาณ ก่อนอื่นขั้นตอนการปรุงยามันต้องแช่สมุนไพรวิญญาณไว้ในน้ำค้าง เพื่อขจัดสิ่งสกปรก มิฉะนั้น ยาที่ปรุงเสร็จแล้วจะเป็นเหมือนยาที่ไม่ได้เรื่องแบบขวดนี้ ใช้น้ำยาเพื่อขจัดสิ่งสกปรกงั้นรึ ข้าไม่เคยได้ยินวิชา วิธีเช่นนี้มาก่อน ไม่เคยได้ยินไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ผลนี่ ทำไมท่านไม่ลองทำมันดูล่ะ ข้าขอยืมกระดาษกับพู่กันของท่านนิดสักเดี๋ยว ทำตามตอนทำตามขั้นตอน นี้อย่าได้ผิดพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียว เข้าใจแล้ว ข้าจะทำตามสูตรยาของเจ้า ถ้ามันได้ผลข้าจะไม่เอาเรื่องกับเจ้า แต่ถ้ามันไม่ได้ผล เจ้าคง ออกไปไม่ได้แน่ เอาตามที่เจ้าว่า คนคนนี้ดูเหมือน จะไม่ได้โกหก ถ้าสามารถยกระดับประสิทธิภาพของยา เสริมกายาได้จริงแล้วก็สำนัก ของข้าคงทำกำไรได้มหาศาล คุณหญิง รอก่อนมีอะไรเจ้าจะเอาสูตรยาคืนงั้นหรือ เปล่า มันก็แค่สูตรขั้นต่ำ ข้าไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นหรอก ท่านคงใช้เวลาสักพักในการปรุงยา ข้าขอยืมเตาหลอมยาได้หรือไม่ เจ้าก็เป็นปรุง เจ้าก็ปรุงยาเป็นเหมือนกันงั้นรึ ส่วนสมุนไพรที่ข้าจะใช้จะจ่ายให้ในราคาเป็นธรรม ข้าจะจ่ายหนึ่งแสนเหรียญ สำหรับหม้อสี่ขา เนื่องจากมันถือเป็นของพิเศษขั้นสูงท่านคิดว่ายุติธรรมไหม คนคนนี้มีเพียงกายาเบาสามสวรรค์มันจะสามารถปรุงยาได้งั้นหรือ จริง ถ้ามันสามารถทำได้จริงแล้วก็ข้าจะชวนเข้าสมาคมของข้า เอาตามที่เจ้าว่าถ้าเจ้าสามารถใช้สมุนไพรวิญญาณได้ตามที่ต้องการ ข้าอยากจะรู้ว่าเจ้าสามารถปรุงยาแบบไหนออกมา สัดส่วนสมุนไพรและขั้นตอนสมุนไพรแบบนี้ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน แม้ว่าจะเป็นนักปรุงยาขั้นสอง ข้าก็ไม่สามารถเข้าใจได้ ผู้หลักของหลักของการปรุงยาคือการหลอมยาภายในชั่วอึดใจเดียว ไม่ต้องไม่เพียงแต่ต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมาก มันต้องมันยังต้องใช้พลังจิตอย่างมากด้วย เจ้าเด็กนี่มีเพียงกายาเบาสามสวรรค์ แล้วยังใช้เตาหลอมยาขนาดใหญ่อีก มันจะทำได้จริงหรือ ท่านหญิงยู่หยางเป็นยังไงบ้างนะ เธอจะเป็นอะไรได้แค่ปรุงยาเสริมกายาไม่เห็นมีอะไรต้องกังวล ดูท่าทางของท่านแล้วสูตรยาของข้าสามารถใช้งานได้ดีนะ โปรดตรวจสอบมัน กลิ่นหอมของยาช่างรุนแรงยิ่งนัก เอ๊ะ นอกจากขยัดขจัดสิ่งสกปรกออกไปหมดแล้ว ท่านยังก้าวหน้าในการปรุงยาอีก คุณภาพของยาเม็ดนี้อยู่ที่แปดส่วนเห็นจะได้ ไม่เลวเลย ไม่เลวงั้นหรือ เจ้าพูดได้เพียงเท่านี้หรือไง ข้าใช้เวลาทั้งคืนเพื่อปรุงมันออกมาได้เพียงแปดเม็ดและเม็ดนี้คือเม็ดที่ดีที่สุดแล้วนะ ช่วยช่วยเจ้าบอกว่ายาที่ท่านหญิงผู้นี้ทำแย่งั้นหรือ ใจเย็น ท่านหญิงใจเย็นก่อน ภาพลักษณ์ของท่าน คุณภาพของยาเม็ดนี้ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์นัก เม็ดยาที่ข้าปรุงยังไม่ทำให้เจ้าสนใจได้ ข้าชักอยากจะเห็นยาที่เจ้าปรุงแล้วสิ ไม่มีปัญหา เจ้าเด็กนี่ เจ้ารู้จักการปรุงยาแน่หรือ ทำไมยาที่มันปรุงถึงได้เหม็นนัก คุณหญิง ท่านคิดว่าข้าล้อเล่นงั้นหรือ นี่มันแม้ยานี่จะกลิ่นเหม็นแม้แต่พลังวิญญาณที่มันปล่อยออกมา แม้แต่นักปรุงยาขั้นสองอย่างข้ายังไม่สามารถมองออกได้ ของเหลวนี้มีชื่อว่าน้ำยาเพลิงขจัด ถ้าท่านได้ลองทามันบนผิวแล้วก็ท่านจะรู้ผลของมัน น่าทึ่งเพียงใด ยิ่งกว่านั้นคุณภาพมันยิ่งยิ่งยังถึงจุดสูงสุดของเมื่อเทียบกับยาเสริมกายาของท่านแล้วยังได้ผลมากกว่าถึงสามเท่า อืม เจ้านี่ช่างพูดได้ไม่อายปากจริงๆ เดี๋ยวข้าจะลองใช้ดูก็รู้แล้วว่าเจ้าพูดโกหกหรือไม่ ท่านหญิงน้ำยานั่นกลิ่นไม่ดีเลย อาจจะเป็นยาพิษก็ได้ท่านหญิงอย่าได้ลอง เงียบซะ ข้าเป็นถึงนักปรุงยาขั้นสอง ยาพิษหรือไม่แค่นี้ข้ามองออกนิดเดียวก็แยกแยะได้แล้ว ท่านหญิง ทางที่ดีท่านอย่าไปขัดจังหวะนางดีกว่า ไอ้เด็กเปรต ถ้าเกิดอะไรกับนางหญิงของข้าแล้วก็ข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ น้ำวิญญาณเพลิงกระจัดมันสามารถขจัดสิ่งสกปรกในร่างกายส่วนนอกเพื่อยกระดับกายาสวรรค์เป็นธรรมชาติที่มันจะรู้สึกเจ็บเล็กน้อย เป็นยังไงบ้างท่านหญิง หากท่านไม่สามารถทนเจ็บเช่นนี้ข้าเกรงว่าท่านไม่สามารถเป็นผู้ฝึกยุทธได้แล้ว ความเจ็บเพียงเท่านี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ผลของยานี่น่าทึ่งจริงๆ นายนายน้อยชูข้าอยากจะทราบว่าท่านสนใจจะขายสูตรยานี้ไหม ให้สำนักพลสวัสดิ์ได้หรือไม่ เมื่อท่านเอ่ยออกมาเช่นนี้ ข้าแค่ชูผู้ผู้ต่ำต้อยไม่อาจจะขัดใจเพื่อนเช่นท่านสี่สิบผลึกวิญญาณผลึกวิญญาณ เจ้ากล้าเรียกเงินมากมายขนาดนี้ได้ไงกัน สี่สิบผลึกเลยนะ มันเทียบเท่ากับเงินสี่แสนเหรียญเชียวนะ ตกลง เจ้าทำข้อตกลงข้าแล้วห้ามเปลี่ยนใจเป็นอันขาด นี่คือผลึกวิญญาณสี่สิบเก้าแล้วก็แหวนเก็บของถึงข้างในจะไม่ได้ฝากมาก แต่มันก็ยังมีราคาถึงห้าเหรียญเลยนะ ไอ้ห้าผลึกวิญญาณเลยนะ ข้าให้เป็นของขวัญแก่เจ้า ถ้างั้นข้าก็ไม่เกรงใจ นี่เป็นขั้นตอนการขจัดสิ่งสกปรกและเพิ่มคุณภาพด้วยสิ่งนี้ภายในสองวัน ท่านจะสามารถปรุงยาเสริมกายาคุณภาพสมบูรณ์ออกมาได้ ถ้าข้าปรุงยาตามนี้ล่ะก็ ข้าเลื่อนได้เป็นนักปรุงยาขั้นสามได้รวดเร็วนี่มัน เออ เออ งั้นข้าขอแสดงความยินดีล่วงหน้า แต่ข้าไม่ได้แต่ข้าไม่ได้ยกสูตรยานี้ให้ท่านฟรีหรอกนะ นายน้อยชูท่านต้องการอะไรงั้นหรือ ข้ามีเรื่องจะต้องจัดการแต่ข้าไม่อยากใช้เงินเพื่อร่วมมือกับพวกท่านหรอกนะ ข้าต้องการสร้างพันธมิตรตำหนักพันสมบัติกับข้าในฐานะในฐานะนายน้อยแห่งตระกูลชู แล้วพัฒนาแหล่งสมบัติทรัพยากร และพัฒนาแหล่งทรัพยากรสมุนไพรวิญญาณที่ภูเขาพึ่งเจิน อะไรนะ ในภูเขาพึ่งเจินนั้นมีสมุนไพรมากมาย แต่มันเต็มไปด้วยพิษภัย มนุษย์มนุษย์คนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้ แม้แต่ในหุบเขาพึ่งเจินจะมีสมุนไพรวิญญาณมากมาย แต่มันก็ยากที่จะเข้าไป ถ้าหากว่าข้ามีเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดในหุบเขานั้นล่ะ เส้นทางปลอดภัยและแผนที่ข้าเกรงว่าแม้แต่สำนักทั้งห้าขั้นยอดยังต้องเคลื่อนไหวถ้ารู้ว่าพวกมันถ้ารู้ว่ามีพวกมันอยู่ ทำไมชูถึงมอบให้ข้าง่ายเพียงนี้ งานนี้ท่านหญิงคิดเห็นอย่างไรบ้าง นายน้อยชูสำหรับตำหนักพัดพรสวรรค์งานนี้ยากพอสมควร ทำไมเจ้าถึงได้มอบโอกาสเช่นนี้เพื่ออะไรงั้นหรือ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวดูเหมือนเธอไม่ใช่ผู้หญิงหน้าอกใหญ่แต่ไร้สมองซะแล้วสิ ถ้าข้าเป็นพันธมิตรกับสำนักกับตำหนักของท่านแล้วก็ ในเมืองชิเฟยก็จะไม่มีใครกล้าก่อปัญหากับตระกูลซู ไม่เพียงแค่นั้น ตระกูลข้าเพียงตระกูลเดียวครอบครัวครอบครองสมุนไพรในหุบเขาพึงเจิน ตระกูลข้าต้องวินาศแน่ๆ ท่านว่าเหตุผลเท่านี้เพียงพองั้นหรือ เพียงพอหรือยัง อย่างนั้นหรือ ดังนั้นเจ้าต้องการสำนักพระสวรรค์คุ้มครองตระกูลเจ้าใช่หรือไม่ อีกสองวันเชิญท่านมาที่บ้านตระกูลชูของข้า ต้องมีเรื่องผู้จัดการตระกูลข้ามีเรื่องต้องรบกวนผู้จัดการชินแล้ว เกี่ยวกับแผนที่และการร่วมมือของเราจะต้องให้ตระกูลของข้ารับรู้ด้วย ต้องลำบากนายน้อยแล้ว เฮ้ยขอโทษนะครับ คนส่งจดหมายมามาอะไรตอนนี้เนี่ย ดาบใด งั้นข้าขอตัวลา เด็กน้อยตระกูลซูตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาน่าสนใจเช่นนี้ นี่มันเยี่ยมไปเลยท่านหญิง ถ้าเราได้แผนที่หุบเขาแล้วก็ อย่ารีบดีใจไปนัก ตลาดสมุนไพรวิญญาณในเมืองชิเฟยจะต้องอยู่ในควบในความควบคุมของเราเป็นแน่ แผนที่หุบเขานั้นเป็นของมีค่า แต่ชูนั้นไม่มีท่าทีลังเลแม้แต่นิด ข้าเกรงว่าเขามีบางอย่างที่ปิดบังเราอยู่ นอกจากเจ้าเด็กนั่นจะกินหัวใจหมีแล้ว ยังจะกล้าหลอกใช้เราพวกเรางั้นหรือ งั้นให้ข้าไปจับพวกมัน แล้วสอบถามมันเลยดีไหม ไม่ต้อง รอเวลาที่เราจับเจอตัวตัวดีกว่า ตราบใดแผนที่เป็นของเราก็ให้มันหลอกใช้เราไปก่อน ท่านหญิง ท่านปากเผยข้าจะส่งคนจับตามองมันไว้ แน่นอนข้าเหรอใช้พวกเจ้าอยู่ เพียงสมุนไพรในหุบเขาเฟิงชินไม่อยู่ในสายตาของข้าสักนิด มีเวลาสองวัน รวมก่อนที่จะถึงวันรวบรวบตัวของตระกูล ข้าคงต้องรีบยกระดับการบ่มเฉพาะเสียแล้ว ข้ามีมาเดินเล่นกับพวกเจ้าไปก่อนแหละ บ้าเอ๋ย พวกเราตามมันไม่ทัน กลับไปรายงานผู้จัดการเห็นกัน ท่านพี่หญิง ท่านกลับมาแล้ว อาหารกลางวันเต็มพอดี พวกเจ้ากินไปเถอะ ถ้าไม่กินกับพวกเรางั้นหรือ ข้าต้องขออภัยด้วย ท่านพี่ยุนบ้า วันนี้ข้าเตรียมอุตส่าห์ทำชุดด้วยความตั้งใจ นี่แหละ นี่ตั้งใจแล้วงั้นหรือ ข้าเกรงว่าเราตักแบ่งให้เขาดีไหม มันอยู่ที่นี่นายน้อย ท่านรู้จักใครบ้างโทรมๆเช่นนี้ด้วยหรือไง อันที่จริงยกเข้าขึ้น เป็นของชูเทียนฉุย ดูเหมือนตระกูลชูยังมีของดีเหลืออยู่บ้าง นี่คือตระกูลที่ร่ำลือว่าตกต่ำเพียงชั่วข้ามคืนงั้นหรือ เมื่อก่อนเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียง ข้านึกไม่ออกจริงๆว่ามันเพราะอะไรถึงมาตกอยู่ในสภาพนี้ จะรวยหรือจน จะมีหีหรือดาบสก็ไม่มีอะไรจีรัง คืนนี้เมืองจี้เหวยจะไม่มีตระกูลซูอีกต่อไป มาจนได้สินะ ข้าจะเข้าไปพบกับซู เจ้าไปกับข้าไหม ข้ากลัวเลือดครั้งแรกเจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ได้เลือดออกเช่นไว้หยุดพูดเลยนะ เอาละรอที่นี่ นายน้อยของเจ้าจะฆ่ามันยังไง ไม่พบกันเสียนานชู ข้ากำลังรอเจ้าอยู่ เจ้าสามารถขายวิชายุทธเช่นนั้นออกมาได้ตระกูลซูต้องมีสมบัติมากมายจริงๆ รีบนำมันออกมาให้ข้าซะ ไม่เช่นนั้นข้าจะส่งเจ้าไปยมโลกหน้าซะ ถ้าเจ้ามีความสามารถพอก็มาเอาไปได้เลย มีเพียงกายาสีสวรรค์ก็สามารถมาอวดดีต่อหน้าข้างั้นหรือ วันนี้ข้าจะให้เห็นเจ้าเห็นดาบของข้า เข็มดอกพืช ชั่วชีวิตของข้านี่ครั้งแรกเลยนะที่เห็นคนมีองคชาตเป็นจิตวิญญาณต่อสู้ เข็มดอกพืชเล่มนี้มีแต่สาวพรหมจรรย์เท่านั้นที่จะได้รับรอง ตายด้วยเข็มของข้าเจ้าจะไม่ได้เสียชาติเกิดแล้ว อย่าฝันจะหลบไปได้อีกรอบ วันนี้ข้าจะทำลายองคชาตของเจ้าดีเลยดีไหม เจ้าทำลายจิตจิตวิญญาณต่อสู้ของข้า ตระกูลหยินเอื้อมทำลายตระกูลสูของข้าวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า มีเพียงมีฝีมือเท่านี้ยังกล้ามาปรากฏตัวต่อหน้าข้างั้นหรือ เจ้ามันตัวน่ารังเกียจ ฝีมือของข้ามากกว่าเจ้า ข้าก็กลายเป็นตัวน่ารังเกียจแล้วงั้นหรือ ฆ่ามันซะ เอื้อ เจ้าตัวน่ารังเกียจใช้แม้แต่กระทั่งผู้หญิงที่อ่อนแอมาตายแทนไอ้สารเลวเอ๊ย ความคืบหน้าการบ่มเพาะการบ่มเพาะของข้าต้องมาล่าช้าเพราะมันแท้ๆ ข้าต้องเร่งมือแล้ว ความเก่งของผู้บ่มเพาะวัดได้จากเทคนิคการบ่มเพาะและวิชายุทธ เพราะฉะนั้นขณะที่ข้าฝึกเทคนิคการบ่มเพาะไร้นาม ข้าจะฝึกวิชายุทธควบคู่ไปพร้อมกัน มีเพียงวิธีนี้เท่านั้น ที่จะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นในเวลาอันสั้น วิชายุทธนี้มีชื่อว่าวายุอสนี เป็นวิชายุทธขั้นวิญญาณระดับสูง แม้ว่าจะมีเพียงสามกระบวนท่าแต่มันก็ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แม้ฝึกวิชายุทธจนเชี่ยวชาญมันก็เทียบแทบจะเทียบได้กับวิชายุทธขั้นเซียนเสียด้วยซ้ำ กระบวนท่าทั้งสามคือลม ลมอสนีฟ้าผ่าโทสะ วายุอสนี ตอนนี้ข้าเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเพียงกระบวนท่าแรกเท่านั้น พักเหนื่อยแป๊บนะครับ การตะลวงการทะลวงขั้นหลังจากการบ่มเพาะอย่างยากลำบากเช่นนี้อีกสิบวันมันน่าจะเห็นผลชัดเจนยิ่งนัก ฮ่า ท่านพี่ชุน ข้าใส่ชุดนี้ดูเป็นยังไงบ้าง เจ้าดูสวยมากเลย นายน้อย ข้าเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินทางไปแล้ว ไปลงไปงานรวมตัวตระกูลซูกันเถอะ เจ้านั่นมันมาที่ศาลบรรพบุรุษทำไมกัน บรรพบุรุษทำไมกัน และยังพานางจิ้งจอกนั่นมาด้วย ข้าชักอยากเห็นมันถูกโยนออกไปจากงานรวมตัวแล้วสิ ไม่ต้องเสียใจหรอกข้าอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวตาม เดี๋ยวข้ากลับออกมา ผู้อาวุโสสาม ผู้อาวุโสใหญ่ ผู้อาวุโสรอง ซุยซุย ข้าไม่มีอะไรต้องพูดกับเจ้า จงส่งตราผนึกสีทองทองคำตระกูลมาซะ เมื่อก่อนตระกูลชูของเราเคยเป็นตระกูลดังของเมืองชิเฟย นี่ก็เพราะของพ่อของข้า แม้ว่าพ่อของข้าจะหายตัวไปนับสิบปีแล้วแต่ก็ไม่มีข่าวการตายของเราของเขา ถ้าวันไหนเขากลับมาปลอดภัย ข้าอยากจะรู้นักว่าพวกท่านจะมีหน้าไปพบพ่อข้าอย่างไร ยิ่งวันนั้น กฎของตระกูลชูยังบอกว่าไว้ว่าตราประทับทองคำจะส่งให้รุ่นต่อรุ่น แม้ว่าพ่อของข้าตายไปแล้วมันก็ต้องสืบทอดมายังข้าอยู่ดี ถูกต้อง ตระกูลซูรุ่งรุ่งเรืองได้เพราะการนำของพ่อเจ้าแต่นั่นก็เพราะพ่อเจ้าอีกนั่นแหละที่สร้างศัตรูไว้มากมาย ที่พร้อมจะซ้ำเติมตระกูลเราเสมอ เมื่อตอนที่ตระกูลซูพบกับหายพบกับหายนะ ถ้าพ่อของเจ้าไม่จากไป พวกเราคงไม่ต้องระเห็จมาอยู่ที่เมืองชูเช่นนี้ ในฐานะลูกชายของเขาเจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์สืบทอดงั้นหรือ วันนี้ข้าชูชูปิงเทียน ขอเสนอตัวแทนขึ้นเป็นผู้นำตระกูล เพื่ออนาคตตระกูลข้าเห็นด้วยที่ให้ท่านขึ้นเป็นผู้นำ ท่านผู้มีท่านผู้อาวุโสใหญ่ช่างมีวิชัยยอดเยี่ยม เมื่อท่านผู้อาวุโสใหญ่อยากจะเป็นผู้นำตระกูลงั้นข้ามีคำถามสองคำถามอยากจะถามท่านถามมาเลย ตระกูลชูกำลังพบกับปัญหาด้านการเงิน เมื่อท่านได้เป็นผู้นำตระกูล ท่านจะเพิ่มทรัพย์สมบัติตระกูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดใช่หรือไม่ แน่นอน การเพิ่มทรัพย์สมบัติของตระกูลเป็นเพียงสำคัญที่สุดเมื่อข้าขึ้นเป็นผู้นำตระกูล คำถามที่สองในหนึ่งปีท่านจะสามารถหาเงินเข้าตระกูลได้มากเพียงใด รอบๆเมืองเมืองชูแห่งนี้มีหุบเขาและทรัพยากรอย่างมากมาย เราสามารถเก็บเงินได้ปีละแสนเหรียญได้อย่างแน่นอน ถ้าข้าของเรา ถ้าตระกูลของเรามีแต่เงินเงินเข้ามาปีละแสนแล้วก็คงจะดีเหมือนกันนะ ถ้างั้นก็จะมียาแจกทุกปี ข้าหวังว่าที่ท่านผู้อาวุโสพูดนั้นเกินจริงจริงๆแล้ว ท่านเก็บเงินได้ปีละแสนเหรียญแล้วก็ข้าเกรงว่าข้าเหมาะที่จะเป็นผู้นำตระกูลมากกว่า เจ้าบ้าไปแล้วงั้นหรือ เจ้าเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม เช่นนั้นเจ้ามีคุณคุณสมบัติอะไรมาเทียบกับข้า ที่จริงมันก็น่าเวทนาอยู่แล้ว ยังคิดจะเป็นผู้นำตระกูลอีก ช่างน่าขัน ข้าไม่อยากจะ ข้าไม่อยากได้มา ข้าไม่อยากได้ขอทานมาเป็นผู้นำตระกูลหรอกนะ นั่นมันผลึกวิญญาณมันเป็นของจริง นี่ ในนี้มีผลึกวิญญาณทั้งหมดแปดสิบก้อน ในนั้นมีมีทั้งหมดแปดสิบก้อนเชียวหรือ นั่นมันเยอะจริงๆ นั่นผู้อาวุโสใหญ่ ระหว่างเราท่านคิดว่าใครเหมาะที่สุดขึ้นเป็นผู้นำตระกูลกันล่ะ เจ้า เจ้าทำตัวเย่อหยิ่งเหมือนกันนะ ผู้ฝึกผู้ฝึกยุทธระดับหนึ่งของตระกูลซู ซูไห่ เจ้าหมายความว่ายังไง เจ้าเป็นเพียงสวะที่มีจิตวิญญาณต่อสู้เพียงขั้นหนึ่งที่บังเอิญนั่งอยู่บนกองเงินกองทองเท่านั้น เจ้าหมายว่า เจ้าหมายความว่าตราบใดที่ข้าไม่สามารถเป็น ที่ข้าไม่ได้เป็นเศษสวะก็สามารถขึ้นเป็นผู้นำได้ถูกต้อง ถ้างั้นข้าต้องพิสูจน์ยังไงว่าข้าไม่ใช่สวะ ก็ง่ายล้มข้าให้ได้สิ ข้ามีกายาเบาสวรรค์หก หกสวรรค์และจิตต่อสู้ขั้นสาม ชู เจ้าตายแน่ถ้าสู้กับข้าเอายังไงดีล่ะ ข้าเริ่มชักจะสนใจแล้วสิ ชูไหเป็นอัจฉริยะของตระกูล มันยังกล้าท้าทายเขางั้นหรือ เฮ้อ ชูชิงหยุนอยากฆ่าตัวตายแล้วแหละ เขานี้ช่างไม่เจียมตัวจริงๆ ชูชิงยุย เจ้าต้องชดใช้ด้วยเลือดสำหรับไม่รู้จักประมาณตน ทำไมได้ทำไมถึงได้เข้าไปนานขนาดนี้ คงไม่เกิดอะไรกับท่านพี่หรอกนะ เราต้องเชื่อในตัวนายน้อยสิ ชูไหมีกายาหกสวรรค์ ชูฉิงไม่มีสิทธิชนะเลย ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ชูไหมีจิตวิญญาณขั้นสามหมาป่าปีศาจ น่ากลัวเข้าไปใหญ่ ฟู ใครจะไปนึกว่าเจ้าจะมา เจ้าก็มีพอ เจ้าก็พอมีดีอยู่บ้าง ภายในสังวนถ้าเจ้าจะต้องพ่ายแพ้ ฟู ทางนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะ รสชาติกรงเล็บหมาป่าของข้าไม่เลวใช่ไหม ชูไหมีมีเพียงพลังบ่มบ่มเพาะที่สูงกว่าข้า ข้าข้าใช้พลังวิญญาณเข้าปะทะกับเขากับข้าตรงๆ ทำให้ข้าเสียเปรียบมากเลย ข้าจะต้องจบการต่อสู้นี้ให้ไวที่สุด ทางที่ดี หากเจ้าก้มร้องขอชีวิตข้าแล้วก็ ข้าจะไม่ลงมือกับเจ้านัก ลมเฉือน ข้าเตือนเจ้า ข้าเตือนเจ้าดีดีไม่ฟัง งั้นก็ตายกรงเล็บหมาป่าของข้าซะ จบไปแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ ที่พูดจาติดขัดด้วยนะครับ บาย